สวัสดีครับ เด็กดีของพี่ซีที ยินดีต้อนรับกลับสู่ CT's Lullaby Tales ซี ที กล่อมฝันนะครับ คืนนี้หนูนอนหลับตาสบายๆนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ความฝันดีมันมาจากไหนกันนะ ทำไมบางคืนเราถึงฝันเห็นเรื่องที่สนุกและมีความสุขจัง พี่ซีทีรู้ความลับนั้นครับ และความลับนั้นก็มีชื่อว่า นิทรา กาลครั้งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ในแสงแดดอุ่นๆของยามเช้า มีภูตตัวจิ๋วที่ตัวเล็ก เล็กกว่าผีเสื้ออีกครับ เขาอาศัยอยู่ในหยดน้ำค้าง บนใบไม้ที่สูงที่สุด เขาชื่อว่า นิทรา นิทราไม่ได้มีหน้าที่สร้างดอกไม้ หรือพูดคุยกับสัตว์ป่า แต่เขามีหน้าที่ที่สำคัญมากๆ เขาคือ นักสะสมความฝันดีครับ ทุกๆเช้า ทันทีที่แสงแดดแรกส่องมาโดนหยดน้ำค้างที่เขาอยู่ นิทราก็จะตื่นขึ้นมา บิดขี้เกียจ เขาหยิบสวิงอันเล็กของเขาที่ทอมาจากใยแมงมุมสีเงิน แล้วก็บิน ฟิว ออกไปทำงานทันที งานของเขาคือการเก็บสะสม ความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกครับ นิทราบินไปที่สนามเด็กเล่นเป็นที่แรก เขาลอยตัวเงียบๆอยู่หลังพุ่มไม้ เขาได้ยินเสียง อึกอัก ฮ่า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 นิต้า เห็นเด็กสองคนกำลังผลัดกันไกว่ชิงช้า ยิ่งสูงก็ยิ่งหัวเราะเสียงดัง เสียงหัวเราะนั้น มันกลายเป็นฟองอากาศสีเหลืองสดใส ลอยขึ้นมา นิทราไม่รอช้าครับ เขาบินแล้วใช้สวิงตวัด ชึบ เขาเก็บฟองอากาศสีเหลืองนั้น ใส่ลงในย่ามใบจิ๋วของเขา หนึ่งความสุขสำหรับความฝันที่สนุกสนาน เขากระซิบกับตัวเอง จากนั้น เขาก็บินต่อไป ผ่านหน้าต่างห้องครัว เขาเห็นคุณแม่กำลังกอดเด็กชายคนหนึ่ง ที่เพิ่งหกล้ม โอ้ ไม่เป็นไรนะลูก แผลนิดแล้วเอง แม่รักหนูนะ นิทรายิ้ม ตอนที่คุณแม่กอดปลอบ นิทราเห็นไออุ่นสีชมพู ค่อยๆลอยออกมาจากอ่องกอดนั้น เขายื่นสวิงเข้าไป ตักชึบ อย่างเบามือ เขาเก็บสีชมพูอุ่นๆ ของความปลอดภัยเอาไว้ นิทราทำงานทั้งวันเลยครับ เขาบินไปที่โรงเรียน เห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง แบ่งขนมปังของตัวเอง ให้เพื่อนที่ลืมเอาข้าวกลางวันมา นิทรา ตวัดสวิง ชุบ เขาเก็บเส้นใยสีเงินระยิบระยับของการแบ่งปัน เขาบินไปที่สวนสาธารณะ เห็นคุณตาคุณยาย นั่งจับมือกันเงียบๆ มองดูพระอาทิตย์ตกดิน นิทราค่อยๆ ตวัดสวิงในอากาศ ชึบ เขาเก็บไอหมอกสีอมอ่อนของความอบอุ่นในใจ เขาบินไปเกาะบนยอดไม้ ฟู่ ลมพัดมา ใบไม้ไหว บรรยากาศสงบจัง นิทราสูดหายใจลึกๆ แล้วตวัดสวิง ชึบ เขาเก็บสีเขียวสบายตาของความสงบ นิทราสะสมความรู้สึกดีๆ ทุกอย่าง จนย่ามใบจิ๋วของเขาจนตุง เต็มไปด้วยสีสันที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เขาบินกลับไปยังที่พักของเขา จนกระทั่งถึงเวลากลางคืน เมื่อเด็กดีทุกคนเริ่มเข้านอน นิทราก็จะบิน สูง สูงขึ้นไป ไปนั่งอยู่บนก้อนเมฆที่นุ่มที่สุด เขาเปิดย่ามของเขาออก แล้วก็เท ความรู้สึกดีๆ ทั้งหมดลงบนก้อนเมฆ สีเหลือง สีชมพู สีเงิน สีอม และสีเขียว ทุกอย่างปนกัน นิทราใช้มือเล็กๆ คน คน นวด นวด เขาฮัมเพลงเบาๆ ขณะที่ปั่นสีสันทั้งหมดเข้าด้วยกัน ฟู่ สีสันเหล่านั้นก็ค่อยๆพองตัว กลายเป็นปุยความฝันดี ที่นุ่ม ฟู แล้วก็ลอยได้ มีกลิ่นหอมเหมือนขนมอบ ภารกิจสุดท้ายของนิทราเริ่มขึ้นแล้วครับ เขาค่อยๆ ตักปุยความฝันดี แล้วก็บินไปตามหน้าต่างของเด็กๆที่กำลังหลับ เขาเห็นหนูที่กำลังนอนหลับตาพลิ้ม นิทราก็จะค่อยๆ โปรย โปรยความฝันดีลงไปบนหัวของหนู เบาๆ ความฝันสีเหลืองจะทำให้หนูฝันว่ากำลังวิ่งเล่นสนุก ความฝันสีชมพูจะทำให้หนูฝันว่ากำลังอยู่ในอ้อมกอดอุ่นๆ ความฝันสีเขียวจะทำให้หนูฝันว่ากำลังนอนสบาย ท่ามกลางธรรมชาติ นั่นแหละครับ คือความลับว่าทำไมเราถึงฝันดี ก็เพราะมีนิทรา คอยเอาความสุขเล็กๆ ตลอดทั้งวันมาสร้างเป็นความฝันให้เรายังไงล่ะครับ เด็กดีครับ ทุกครั้งที่หนูรู้สึกมีความสุขในตอนกลางวัน ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน ขอให้หนูยิ้มนะครับ เพราะนิทรากำลังเก็บสีสันนั้น เพื่อเอาไปสร้างความฝันดี ให้หนูในคืนนี้ เอาล่ะ ได้เวลานอนแล้ว หลับฝันดีนะครับ เดี๋ยวพี่ซีทีจะให้นิทราเอาความฝันที่ดีที่สุดไปให้หนูนะ จากพี่ซีทีแห่งซีทีกล่อมฝัน ราตรีสวัสดิ์ครับ